สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้วยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ห้านะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะปรับตัวขึ้นไม่เยอะมาก ปัจจัยที่ยังเป็นประเด็นทำให้ราคาทองคำยังทรงตัวแบบที่สูงนะคะ ก็คงเป็นสถานการณ์ในอิรัก ส่วนวันศุกร์ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบนะคะ เนื่องจากตลาดการเงินของสหรัฐอเมริกาปิดทำการนะคะ เนื่องจากเป็นวันชาติของสหรัฐอเมริกานะคะ วันศุกร์ราคาทองคำปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสองสี่ ดอลลาร์นะคะโลหะเงินปิดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม บวกเพิ่มขึ้นมา สี่ เซนต์นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจริงๆก็มีประเด็นที่เป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำเหมือนกันนะคะ ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของ เอ ดี พี แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร เดือนมิถุนายนปรากฏว่าออกมาดีเหลือเกินนะคะ ตัวเลขเนี่ยประมาณ สองแสน แปดหมื่น ตำแหน่งนะคะ ก็ ตรงนี้ต้องบอกว่าก็มีผลผลลบนะคะ แต่ว่าเรื่องของอิรักเนี่ยก็เลยทำให้ ปรับตัวลงอาจจะไม่แรงมากมายค่ะ ก็ตอนนี้นักลงทุนก็คงมีมุมมองนะคะ อย่างไงเฟดก็ยังคงเดินหน้านะคะ ลด คิว อี ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ในการประชุมทุกครั้ง แล้วก็ คิว อี ก็คงจะไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ ในเดือนตุลาคม ส่วนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้ามีการส่งสัญญาณปรับขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย น่าจะอาจจะเป็นปัจจัยลบนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องการปรับลด คิว อี เนี่ยจะไม่ได้เป็นปัจจัยลบสำหรับทองคำแล้วนะคะ ตอบรับไปพอสมควรแล้วในปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็เลยเฉยๆแล้ว ส่วนเรื่องการประชุมธนาคารกลางยุโรปนะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็ มีมตินะคะถึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิม ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยืนยัน ยังคงใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายต่อไปนะคะ จะมีการเพิ่ม ปริมาณเงินเข้าสู่ระบบนะคะ มีการอัดฉีดสภาพคล่องให้กับธนาคารพาณิชย์ ตรงนี้ก็จะทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงนะคะ เราก็อาจจะเป็น ปัจจัยลบกับราคาทองคำนะคะ ถ้าด้วยพื้นฐานทางเศรษฐกิจเนี่ยคงเป็นปัจจัยลบกับทองคำนะคะ แต่ว่าณช่วงนี้สถานการณ์อิรักเนี่ยนะคะ ก็ ยังเชื่อว่ายังช่วยราคาทองคำได้ระดับหนึ่งนะคะ โอกาสปรับฐานเนี่ยยังมีนะคะ แนวรับที่สำคัญ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ย นะคะ เต็มที่ตอนนี้อาจจะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ มีสถานการณ์อิรักที่ไม่แน่นอนขึ้นมา มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ ทองคำก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ขึ้นอยู่สถานการณ์ในอิรักเป็นหลัก สัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ประเด็นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีผลกับราคาทองคำนะคะสัปดาห์นี้ จีนจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบกับราคาทองคำมากมายนะคะทองคำเนี่ยพอดีไปเกี่ยวโยงกับเงินดอลลาร์ค่อนข้างจะมากกว่า นะคะเพียงแต่ว่าเศรษฐกิจของจีนถ้าเกิดปรับตัวดีขึ้นเนี่ยจะทำให้ความต้องการทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ คนที่ลงทุนในโควิเจอร์เนี่ยนะคะก็คงแนะนำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คงได้ยินช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็แนะนำประมาณนี้อยู่นะคะปรับฐานลงมา หนึ่งพันสามร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์เข้าเปิดชนะซื้อนะคะจุด cut loss หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วน ตลาดหุ้นไทยนะคะก็ วันศุกร์ก็เปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแต่ก็มีแรงเทขายสลับกลับมาเหมือนกันนะคะปัจจัยที่เป็นประเด็นบวก สำหรับตลาดหุ้นนะคะก็คงเป็นการประกาศนะคะเตรียมที่จะรายงานประกาศ ผลประกอบการไตรมาสสองของธนาคารพาณิชย์นะคะก็ สัปดาห์หน้าน่าจะประกาศออกมาแล้วนะคะก็ตรงนี้ก็เลยอาจจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาก่อนหน้านะคะก็ เชื่อว่าปรับ ผลประกอบการไตรมาสสองของธนาคารพาณิชย์นะคะน่าจะดีขึ้น เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งแล้วก็แนวแนวโน้มการปล่อยสินเชื่อครึ่งปีหลังก็คงค่อนข้างจะสดใสนะคะหลังจากที่การเมืองค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ต่างชาตินะคะปรากฏวันศุกร์เนี่ยก็กลับมามียอดขายสุทธินะคะเราก็ ขายออกมาไม่เยอะมากนะคะสามสิบหกล้านบาทจากที่มีการซื้อสุทธิต่อเนื่องมาสี่วันทำการนะคะ ส่วนแรงซื้อเนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะที่มียอดซื้อสุทธิหนึ่งร้อยแปดล้านบาท ส่วนตลาดอนุพันธ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future จำนวนเจ็ดร้อยสองสัญญานะคะ ทางเทคนิคนะคะต้องบอกว่าสัญญา เดือนอยู่นะคะหรือว่าฟิวเจอร์เดือน กันยายนเนี่ยนะคะมีแนวโน้มที่จะมีการปรับฐานได้นะคะตอนนี้ประเด็นบวกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีมากมายแล้วนะคะเหมือนช่วงที่มีรัฐประหารใหม่ๆนะคะ ก็ปัจจัยบวกอาจจะเป็นเรื่องเรื่องประมาณเรื่องการไหลเข้าของเงินทุนนะคะที่คาดหวังน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าต่างชาติก็ขาย ขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยไปเยอะมากๆในปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีขายสุทธิต่อเนื่องในปีนี้จริงๆยังมียอด net sell ปีนี้ถึง สี่หมื่น ล้านบาทโอกาสที่ เม็ดเงินจากต่างประเทศจะไหลกลับเข้ามายังคงมีอยู่นะคะ เรื่องการประกาศงบไตรมาสสองของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยยังเป็นปัจจัยหนุนอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะแนะนำ ก็เล่นฝั่งซื้อนะคะยังคิดว่ายังน่าจะปลอดภัยกว่าเล่นฝั่งขายนะคะกลยุทธ์ปรับฐานลงมานะคะที่ เก้าร้อยเก้าสิบ จุด แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เก้าร้อยแปดสิบ จุดนะเปิดสาซื้อได้ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ